สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนพบพอกันอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอากระสอบปลาไปขายพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลา ตองใหญ่ เพิ่นสั่งไว้แล้วแต่เพิ่นยังไม่ได้มาเอา ก็จะได้ประมาณสี่โลถึงห้าโลแล้วเรามาได้สั่งเบิ่งสัก ขังไว้อยู่หน้าบ้านรอให้ลูกค้ามาเอาจ้าอันนี้ก็โลละสามสิบพันกีบข้าวก็โลละแปดสิบบาทได้พี่น้องปลาตอง ส่วนปลานางโลละสองร้อยบาทจ้า เนาะสิไปขายปลาแล้วจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สั่งเบิ่งได้จักโล
ตัวนี้
โลสี่โลเท่าไหร่
นี่โลสาม
ตะวันบ่ได้ปลาตองบ่เนาะ
นี่โลสอง สองโลเจ็ดขีด
เป็นเงินจักบาทแล้วนี่
สองโลเจ็ด เป็นเงินเจ็ดขีดก็ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่ร้อยสี่สิบ
อันนั้นจะไปให้อำมาลาจักโล
ไม่ยังขาด
<laughs> มันใหญ่ พี่น้องเฮาก็สิมาสั่งปลาตองใหญ่ อันนี้เพิ่นสั่งแล้วโอ้เกือบสี่โล
สามโล
สามโล
สามโลหก
สามโลหกขีด ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
ตัวนี้ก็หนึ่งแสน แสนขีด
แสนขีดป่ะ สามสามเก้าแสนกว่า
นะ
สามสามเก้าเก้าสิบพันแสนกว่า
ครึ่ง
ก็สิไปขายปลาได้พี่น้องป่ะ ไปนำกันว่าแสดงเงินจากบาทมื้อนี้พี่น้องส่วนนี้ก็ แบ่งให้ คนนำแบ่งให้ เจ้าของที่ไปเอาปลาเข็งเพิ่นนำแล้วก็แบ่งไปให้อำมาลานำพี่น้อง ของฝากของต้อนขายก็ส่วนหนึ่งแบ่งให้ญาติแบ่งให้เพื่อนฝูงก็อีกส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ย สินน้ำใจ คันขายเบิดก็สิได้หลายบาทอยู่แต่ก็ แบ่งให้หมู่ที่กินนำกันจ้าพี่น้องจ้า
สิบเอ็ด
แล้วแต่ตัวสุก
สิบเอ็ดก็จ้า ไปไป
เอาไปให้
ว่าสิตาย
ถ่ายแบบนี้นะ
ปลาตองนะบ่มีบ่
นี่ครับ
ปลาตองเขาจองก่อนอะติ
มีสองตัว
ไปเอาน่ะล่ะ
ไอ้
เลยไปทองเหรอ
อีท้อง
ไอ้ทองเอา
ท้องอันนี้ ท้องแปลงนี่
แมน
เออ
ติดเลยล่ะ
ติดแล้ว
แบบสองสองโลเจ็ด
สองโลเจ็ดหลายไปได้เงินบาทนี่
โอ้สภาพ
มาตะเกียว
แม่นบ่
ลงไปเกี่ยวเขา
ไม่ว่าเราได้ว่าซิปพอย้อนหัวย้อนย้อนย้อนอู้แม่ว่าเป็นวินน้ำแดงว่าชอบ
ย้อนทุกย้อนบ่ทุก เขาบ่งามมันน่ะนะยา
ข้าวมันเป็นยังข้าวอ่ะดิ
เขามันหยามันบ่งามหั่นเด้
อ๋อ
ไปย้อนเนี่ยอันพอหนึ่งชอบพอแม่ว่าเป็นวินน้ำพอเขาแล้ว
เขาเอาแล้วบ่รู้ว่าได้ว่าเขาบอก เขาเอาเขาจอง
เขาโทรมาเอาตั้งแต่เช้าพุ่นลงเฟซปุ๊บเขาก็โทรมาเพิ่นจองแล้วเพิ่นกำลังไปปั่นข้าวเพิ่นว่าเดี๋ยวซ้ำมาข้าวมาเอาไปลาบ
เออ
ไปปั่นข้าวก่อน
พูดก็บ่ได้บ่ล่ะ
เขาบ่ได้เสียง
แต่พวกสองคน
เท่าไรเงินบาทนี่นะเงินเท่าไร
ปกติตะวันได้นะ
นอกจากซาร่ากับนี่
เองนะ บ่แดงได้บ่แดง
อะไรยัง
สามสิบ
โลเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่ร้อยเจ็ด
สองโอ้ยนะห้าร้อย
เอาดีๆนะพ่อค้า
สองโล สองโลกับสี่ร้อยแล้วก็ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบ
จะไปว่าอันเงินบาทแต่ว่าเงินกีบนี่
มันกี่
เอาเงินจีบอันนี้
ไอ้ที่มีเงินบาท
โลเท่าไหร่
โลละสองร้อย
โลหกสิบ
โลหกสิบพัน
โลหกสิบเฮ้ย
หกสิบพันกับจักโลเนี่ย โลหกสิบบ่
สองโล
สองโลกา
สองโลกับแสนเศร้า
แสนเศร้าบัดนี้
เจ็ดขีด
เจ็ด
เจ็ดขีดขีดละ
สามพัน
ขีดสามบ่เป็นขีดหกบ่
สามเจ็ดสามเอ็ด
ขีดละหก
กิโลหก
โลสองร้อย
โลละหกสิบก็ขีดละหกพัน
หกเจ็ดสี่สิบสอง
ขีดหกพัน
สี่สิบสอง
พอกันไหลเงินอยู่เงินกีบ
สิบสองพันกับแสน
แสนหก
เงิน
เศร้า
สิบสองพัน
กีบไหลยากกว่าเงินบาทอีก ก็ได้แหงงงแล้วค่อยนะ จักหน่อยเงินขึ้นจักหน่อยเงินลงโอ
เอายาง้ใส่อันเอายางเสียบมันน่ะล่ะเอา
ย เอาปลาเข่ง
เอ
ปลาเค็ง
เอาปลาเค็งปลาดุกหน่อยนะเนาะล่ะ
ปลาเค็ง
ได้ตลอดไป
ปลา
ถ้าเขาไปใส่
จังหวะ
เข่งปลาดุกนะใส่แต่
เมื่อวาน
ปลาเคิงเอาบ่ได้บ่หำ
ปลาดุก
บอก
ปลาเข่งเขาต้องใส่เหยื่อปลาดุก
เออ
มื้อนี้เราจะไปใส่หรือปลาเค็งที่ถืออยู่
ไทยบ้านหาดบัดคือว่า ปลานี่นะอันมันมีเหยื่อของเขาซื้อต่างหากบอกแม่นบอก
อย่ามักอย่ามัก
เหยื่อพี่สังเหยื่อเขาไปซื้อเอาอยู่บ่อนขายเบ็ดนะเขาว่าถือคู่ลัง
เป็นเบ็ด ปลานางนี่มีปลากดบอก
ปลาเคิงปลากดปลาเพียงหันแหล้ว
ปลากด
เหนียวมะ
ปรากฏอยากป่น
เหยื่อมักเราปลากดถือ
เอ้
อันนี้แคนมันเหงื่อมันลอย
ย
อืม
ผู้อื่นก็บ่ได้บ่หาปลาตองนะ
บอกว่าไม่ได้เข้าใจ
เบิดบ้าน
เบิดบ้านมีสองคนใส่เบ็ดนี่นะ
แล้ว
มีตะวันกับนี่
เออตะวันนี่แหละตะวัน
แต่บางเช้าตะวันเพิ่นบ่ได้เสียบมั้ง
เมื่อวานนี่ได้ประคบตัวนึงปะวันน่ะวานนี่เปิ่นก็ลงมาเอา
หักกันไผสะได้มื้อเช้านี่ได้ยินกันเขาไม่เฒ่าอันนะว่าว่าได้สี่โลปลาตองนะ
บ่แม่นแต่ข้าวจะมาซื้อว่าให้บ่บอกเห็นนาทีต้องสี่โลว่าให้
พี่น้อง
มันเป็นเงินดอนอยู่แล้ว
เงินขายปลาได้เป็นแสนพี่น้องเบิ่งแน่เงินดอนเป็นแสน
ใบละหมื่น
ปลาสองตัว
ปลาสองโตได้แสน
แสนแล้วก็
แสนหาเนี่ย
ปลาเงินแสนหาแสนหาขาพี่ พี่น้องปลาสองตัวได้แสนหาโลละหกสิบพัน
หนึ่งสองสาม
ที่ให้น้อยกันเงินกีบนะ
แสนหกตัวเนี้ย แสนหก
บ่บอกเราว่าโลละเตหก มันต้องสองร้อยมากาเจ็ดสิบพันพุ่น
ร้อยเหรอ
ร้อยละสามสิบห้า
ยาก
จังซี่แหละว่าคันค่าค่าคันเดี๋ยวเขาก็ไล่แบบนี้
ทำนี่ก็เอาหกสิบพัน
จ้ะพี่น้อง ได้สำนีแล้วพี่น้องปลาสองตัว ห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาท
นั่น ตัวนั้นก็แสน แสนสิบตัวนั้น
ก็เป็นสองแสนกว่ายังบ่ฮอดพันพันกับสามแสน สามแสนสามสิบพัน
หาเงิน หาเงินมือเดียวได้
เงินสองแสน
สองแสน
<laughs> เป็นตะรวยเราหาเงินมือเดียวได้สองแสน มาหาเจ้จ้าเอาสิไปใส่
สิออกนะ
ไปเบิ่งหมูนะ
เบิ่งหมูสบายดีพี่น้อง
หมูออกจากโต
สิบสองเลย
เอาปลามาให้จ้าปลาใหญ่มาแลกปลาน้อยพี่น้องดีซ้ำใด
เบิ่งเจ้ เอาปลาน้อยๆให้นางนางเอาปลาบักใหญ่ให้ดีสำไดพี่น้องเบิ่งเอา
ปลาราคาแพงพร้อม
น้ำใจนางสุดยอดเลย
ปลาให้เนี่ยขับรถมาไกลเอาปลามาให้เนี่ยเออ
ก็สิเอาปลาน้อยแหลกคือเก่าหั่นแหละ
ปลานางกับปลานี่
เดี๋ยวสิลาบสู่เด็กๆกินนะ
ปลานางพี่น้องปลานางกับปลาตองจ้ะ
เฮ้ยเห็นเขาอันเจซีเจเจี๊ยบไล่สดอีเทียงนาหมิง
เข้ามาพี่บ่
เออ
แม่นสิบ่
เออเดี๋ยวนี้นะ เธอชวนเขาไปสอนน้ำติ
อีหลี อีหลีบ่
เออ
โอ้พอดีเราจะไปเอาเงิน
เงือดเอียงวะ
จะไปดูเถียงนะ เงินเขาเจ้าติดหนี้ใช่
นางไปทำนางไปธรรมดาเด้อ
อีหลีดิ นางบ่ได้ใครเบิ่ง YouTube
ฮะ
ยังบ่ได้มีเวลาใครเบิ่ง YouTube เขาอยู่นี่ติ อยู่ว่างใดบ่เที่ยงสิฮู้
ให้พาไปอยู่นี่ ใส่ผ้าไปบ่ล่ะ
ปะปะปะ
เดี๋ยวป่าไปเหมียนกันแป๊บนึง
พี่น้อง คุ้มสำได้พี่น้องเอ้ยเอาปลาน้อยไปแลกปลาใหญ่เบิ่ง
บักใหญ่
คันขายกันในถุงนั้นคันขายก็ได้ประมาณ สามสี่ร้อย อ่ะ ยังเอามาให้ค่ะก็ตามน้ำใจต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ แถมขับรถมาอีกสามกิโล หน้าบ่หมิงปอดเอามาเอาปลาหน้าเพิ่นดูๆแล้วพี่น้อง หิวน้ำไปใส่นั่นนะ หิวน้ำไปใส่ เอาแต่ปลานะ เอาปลามาให้ ปลามาให้คุณแม่หมกจ้า
สบายดีพี่น้องขอบใจหลายโอ้ย แต่ป้าป้านางบอกนี่
ปลานางกับปลากด เขาเกี่ยวอยู่ใส่
อยู่หายเมื่อกี้ห้องก็ลงเอาดิ้งหน่อยลงไปถ่าย
พายรูป อ๋อ
ถ้าขึ้นมาคือห้องก็มาวันหนึ่งนี่บักนี่
เพิ่นยังไปเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องยังไม่ได้ขึ้น ไปสิลงไปหาอยู่ไหนากันนะ
เขาอยากขึ้นแล้วแล้ว ที่ข้ามเลยเบิ้งข่าวด้วย เสียเฟซเสียใจ
จะมาได้จังหวะนะมาขึ้นจะเกี่ยวข้าวพอดี
จอด
พี่น้องจ๋ามาที่นี่ก็แสดงลาพระจากก่อนนะเจ้าค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะนะ อันไหนเขาเล่นเขาเจ้าก่อนเจ้าค่ะโดยสบายด
เอาค่าแรกเจ้ที่เจ้ขอบคุณนะที่จ่าย
ี มาเด็กๆ ไปเด็กพี่จ่าย
ไปพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หัวหน้าหัวใจ
เจ้าสิจ่ายหรือคอยสิจ่ายเจ้
ให้เจ้จ่ายให้เจ้จ่าย
เอา
<laughs>
เห็นว่าพี่น้องอำมาลาบอกอำลาจ่าย
แล้วคนเงินยายบ่
เงินยายจ่าย
แม่สรุปแล้วเอาเงินแม่มาจ่ายตีเออ
สบายดีจ้าสวัสดีค่ะ
มามารับเงินเดือน
รับเงินเดือนจ้าเอาบ่เป็นเจ๊มารับเป็นคนจ่ายตี
เข้าคิวเข้าคิว ให้มาก่อนได้พันหนึ่ง
<laughs>
ไปแม่ละพันจะไปนะพันหนึ่งนะ
สบายดีพี่น้อง
มาก่อนได้พัดหนึ่งอันแรกข่าวโลด
คนงานเลิก น้าเจ้าแล้วเหรอเจ๊
ยัง เมื่อนี้กับพักกระปั่นไปเมื่อกี้นี้
เอาเอามาลาสิไปแล้วก่อนหมดนางอันจ้างคนงาน
เขากูมูจะอะไรซ้ำ
ป้าจากคนงานเป็นสาวกับสิแล้วก่อนตัวดีสงสัยสิบ่ได้มาซอย
สรุปแล้วจะคนเนี่ย
เออค่าแรงจ้าง
กำลังจ่ายค่าแรงกันอยู่จ้ะพี่น้อง
บ่
มือเท่าไรค่าแรงทั้งนี้นะ
มานับคู่เข้าคิวมารับนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แบงค์ย่อยมามาแบงค์ย่อย
เอามา ไม่อยากจ่ายเงิน จ่ายพุละพันพุละพันจบ
<laughs>
เออหาคนจ่ายพันหนึ่งจบ
เพิ่นกำลังจ่ายค่าแรงคนงานอยู่
ไผหาคนเอาไป
ขอบใจขอบใจ
เอา เจ้าพญา
เธอกับลูกเธอกับสี่รอด
เออเลิกอ่ะ
สามคนสอง
เจ๊ใหญ่กำลังแจกค่าแรงนะจ๊ะ
กับอันต้อมนะให้เลื่อนโม่
เจ๊ใหญ่กำลังแจกค่าแรงนะจ๊ะ
พวกคนน่ะต่างหากใจคนเกี่ยวก่อน
<laughs>
อ้าวมันเมื่อยได้มาคนเลย
นี่ละมันอยู่แต่บู
เบิดแล้วบ่
เอาซะละซะละก็ให้
เนี่ย
กินขนมมันก็มาอยู่แล้วเอ้ยพ้นกันแย่ๆแล้วเจ้าค่ะเกี่ยวเข่าอันแรกเพนว่าโอ้มือว่าสิเกี่ยวต่อเฮือนอะไรบุรีพายุเจ้าค่ะเธอว่าสิเกี่ยวต่อบ่ เธอคนแรกแล้วของเธอ
คนแล้วแล้วปั่นแล้วแหละเหลือแต่สิเกี่ยวใหม่มื้ออื่น
อ๋อกำลังสิปั้นเข่าบัดนี้โอ้ยตาย
มื้ออื่นสิเกี่ยวท่งใหม่มันบ่ตกดอกมันมาเพราะคือซื่อๆ
พ้นก็ลงเม็ดเลย ผลกำลังลงเม็ดพี่น้องผลกำลังลงเม็ด
เขาแก้วคุบมวนแทนกันนั่นโอ้ย
อะไรของฝากมานี่มานี่ให้เจ๊พลาดน้ำแน่ทีมแน่จะอ่านมื้อแรกเอากับตัวนี้
ฟ้าก็ได้ของฝากหลายแท้ แต่ละคน
ดำด้วยดำด้วย
พรชัย ลายมือสวยจัง
สบายดีสบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุง
พรชัย ป้าขนม
สบายดีป้าลุงอ่ะ
<laughs>
ของฝากจากชลบุรีพี่น้องโมเวมาสิได้มากง่ายๆเดินทางไปก่อนไกล
แมน มีแต่ของแซ่บๆด้วยล่ะ ว่ามีแต่ของแซ่บๆด้วยล่ะ
แม่นของไอ
ป้านักเสียเอาใส่ขนมเมื่อเลย
ของมันเสพ ของราคาแพงพร้อมเด้
แมน
วันนี้เจ๊พอร่ามาหาอมราก็คือว่า มาเอาเงินทำบุญจากอมราเจ้าค่ะจากเอ่ยเครือเด้อเจ้าค่ะจาก ยู เอส เอ เจ้าค่ะ
ฝากเงินมาให้ทำบุญเนาะให้เป็นสะพานบุญคือเก่าคือเดิม
แมน ทำบุญแล้วก็ ให้พวกนางเอาไว้ซื้อใส่ปากน้ำเจ้าค่ะขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อคนละ
มอน นี่ของที่เจ้าหรือใช่นี่
ห้าสิบดอลพูดเจ้าค่ะ
โดยแล้วก็เฮ็ดบุญสองร้อยดอลลาร์คนละสองร้อยดอลลาร์
แมน
อันนี้เคยขโมย
ก็พูดแล้วไอ้ก็สีแล้วเขาแล้วน้ำพูดละอีบกี้มือเจ้าค่ะก็สิลงไป รีวิวอีกเท่านึงลงไปถวายให้เด้อจ้า
เอาไปเดี๋ยวเอาเบิร์ดแหละ
แมน
เอามา
ช่วงนี้พ้นตกอีกแล้วพี่น้อง
เธอจะเรื่องกูเด้ออันอย่างกูไปปลดเอากูไปให้รถแป๊บ
ปลาหมึกเนี่ยเนี่ยปลาหมึก
เอาเมื่อปั่นไอ้แป๊บกินน้ำเด้อ
กิน เอารถแป๊บ
เดี๋ยวเราก็เอาปลามาฝากพี่น้องก็สักขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้อะลาด้วยเฮ้ย
เอามาเลี้ยงกูแล้ว
เข้าดอก
เมื่อไหร่จังแรง
ฝนตกอ่อนๆแล้วเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายสบายดี
สบายดี
สายไฟได้ไฟได้หลายผัก
สบายดีพี่น้องกำลังสลมุนวุ่นวายกับขนมอยู่ตื่นเต้นหลาย
<laughs> มีแต่แนวแซ่บเนาะ